เทวนตอยยี่สิกิโลมมียมมียตอนที่ยู่เมืองไทยน่ะ1อยยกิโลมมีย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 อไม่อ้วนค่ะลูกมเมียมมีอันนี้อ้วนไหมไม่อ้วนค่ะออว่าตั้งต๊ะตั้งโตแต่กิโ Four kilo under 16. two 16 point two point two three point8 kilo some mm. kilo keep yeah exactly 16 exactly mm. four kilo okay mm. yeah Kg, ประมาณสี่กิโลแล้วบอกว่าประมาณเอ็กซ์แคลลี่เอ็กซ์แคลลฟกิโลฮันฟอร์มฮันเล็ดเทวนตีฟอร์เทนเดยฮันเล็ดเทวนตีอโอเคฟกิโลเทนเดย์ทูเดย์เทนเดย์นาเพราะว่าเขาไม่เคยดีท็อกกินไม่ได้กินกินกินอย่างเดียวก็ไม่ก็ไม่เคย บ่เคยอันอันล่างสิ่งสกปรกจ้าล้ำเสดเจ้าของฝรั่งเนี่ยพี่น้องเ oh, huh? ออฉันต้องกินซุปซลลัดด้วยพออืมก่อนที่กินเขาเอ็ดที่ยูบี โอเคเาตตบดใช่เหกินไฟเบอร์ก่อนไฟเบอร์อดอดไฟเบอร์อะไรดิอ๋อกบอกแกินไฟเบอร์แล้วแล้วก็กินยูพีใครคะ ไม่อ้วนอะอะโขดอนไม่อ้วนอะดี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  เห็นป่ะสิบมือเอากินสิบไปสิบมือ4กิโลเลยปะปะา h e r y find this วะเอาอันนี้มันเป็นเป็น,ปนอันกุนชิกุนเชียงแน่เอาจะเอานี่ไปใส่กันหรอกุนเ<ด>ชียงอมองอโอเคค่ะไปแล้วจ้า